อ่ะสวัสดีครับผมจุ๊จุ๊ออนทัวร์นะครับ วันนี้ก็เจอกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ตลาดนัดสนามหลวง2นะครับ อยู่ฝั่งธนบุรี หรือที่เรียกว่าตลาดนัดธนบุรีนี่เองนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ จะพาไปดูของสวยๆงามๆนะครับวันนี้ผมอยากมาดูปลาไง มาดูปลามาดูกุ้งเฮ้ยนี่ มันไปกันถึงไหนแล้ว ขายกันแบบหลากหลายแล้วก็ ราคาเป็นไงมันก็มัน อยากจะรู้ เดี๋ยวเราดูกันเลย โอ้กุ้ง สวยทั้งนั้นเลย นี่คือปลากายปลาหมอ กบนะครับกบ
พอไม่ทัน ขนาดสั่งมาจากเพชรบูรณ์ยังไม่พอเลย ช่วงนี้ก็ต้องทำใจไม่เงียบตลาด ทำเสียไปนี้ มันไปนี่กุ้งเนื้อก็หมดแล้วอ่ะ ยำกุ้งเนื้อ
น่าจะเป็นเพราะพวกคนนั้นนั่นเอง
ที่ไหน
ที่ผ่านมานี่
สวยๆทั้งนั้นเลยกุ้ง นะ
เห็นเขาว่าลงไปอยู่ ตู้ร้อยนะ
ตอนนี้ ตัว7,900ก็ ตัวประมาณ สัก2 นิ้วผมได้ 9,900 โอ้ สวยสวย ปลาครับ ปลาที่พูดเพราะนะครับคือปลาคาร์ฟ ปกติมานี่ต้องแบบคนแน่นตลอด นะครับ โอ้ น้ำใส โอ้
มันร้อน
สวยมาก สวยไหม มันแดงเพราะไฟหรือว่าตัวมันแดงแล้ว
มันรถไฟจะมีส่วน
สวยมากสวยมาก
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวเบญจวรรณ วงจันทร์ อายุ 28
โอ้โหจริงๆแดงแจ๋เลยตัวนี้ นะครับ แก้ว ปลาหลากหลายชนิดเลยนะครับ <coughs> หมาอยู่สบายอยู่ห้องแอร์แล้ว นี่ก็แมวนะครับ ก็หมา โอ้ สบายห้องแอร์ น่าเกรงขาม ร้อนจริงๆ เดี๋ยวเราไปดูตรงโซนอื่นบ้างนะครับว่ามีอะไร อันนี้ก็เป็นพวกแบบขายปลา ขายสัตว์เลี้ยง ร้อน ไม่ใช่ร้อนเล่นๆนะเนี่ยร้อนมากๆโอ้โหเดินดูหมดนี่ไม่ไหวเนี่ย ร้อนมากเอาเป็นว่า ดูเป็นพอสังเขปแล้วกัน นะ เผื่อใครไม่เคยมา จะได้แวะได้จะได้เป็นไกด์ไลน์แล้วกันนะครับ อันนี้ผมก็เดินดู ของเรื่อยๆครับไม่ได้มีเป้าหมายอะไร ไม่เอาครับ ลองดูเผื่อมีอะไรแบบ ถูกๆน่าซื้อไปมั่งก็ นี่ก็ทั่วๆไปครับ เหมือนตลาดนัดทั่วๆไป แล้วก็เดิน
ออกน้ำนานแล้วมันตายครับผมมีให้ดูชมฟรีได้มาจากหนองคายสายพันธุ์ใหม่ครับเอาเดินหน้าด้านนี้เดินหน้ามาหน่อยได้ไหมจุดด่างๆจะเหมือนปลากระทิงดูที่หัวพร้อมกันเลยครับมาโชว์โฉมหน้าสวยงามให้พี่น้องได้ดูชมดูที่หัวก่อนนะจะคล้ายเต่าหรือคล้ายปลาดุกเนี่ยลักษณะนี้เนี่ยครับดูพร้อมกันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย เห็นไหมครับ ครับไม่กล้าไปจับหัวยังเหมือนกันเอาพี่เนี่ยนี่หางนะครับไม่ใช่หัวเนาะบางคนบอกไอ้น้องชาวนานดึงออกมาคุณนึกว่าหัวแหลมเฟี้ยวเลยมึงงูบ้านมึงไม่ใช่หางคล้ายหนูไหมครับลำตัวคล้ายปิงไหมมีลายข้างๆเป็นจุดๆด่างๆจะเหมือนปลากระทิงแต่ตัวนี้ไม่ใช่ปิงนะครับถ้าเกิดปิงในเมืองไทยใหญ่ขนาดนี้ถามตรงๆพี่ลงไปเล่นน้ำจำเป็นต้องดูดเลือดนะไม่ต้องหรอกเนาะว่ายน้ำผ่านเจอคุณเกาะกลางหลังนี่จมน้ำเลยพี่ตัวเบอเริ่มเลยเห็นไหมนี่กำลังตั้งท้องอยู่4 เดือนเห็นไหมครับ ออกลูกเป็นตัวพี่ให้ลูกทางปากเลี้ยงลูกได้นมเหมือนแมวน้ำกัดคนไปแล้วฟ้าไม่ร้องจะไม่ยอมปล่อยและที่ผมให้ดูตรงไหนรู้ไหมงูตัวนี้เขามีคุณสมบัติพิเศษครับตรงที่ว่าถ้าลำตัวแห้งรูขุมขนที่ว่าเป็นเม็ดๆสักๆอย่างเงี้ยพี่เขาจะเปิดฟางขึ้นอย่างอัตโนมัติพอรูขุมขนเปิดฟางขึ้นเมื่อไหร่นะครับขนจะโผล่แล้วงอกขึ้นมาเยอะแยะเต็มตัวหมดเลยประเภทนี้นี่แปลกมากเลยฮะกินออกซิเจนในน้ำประมาณ2 นาทีนะครับโผล่หัวลอยขึ้นมาเหนือน้ำนะพี่เดี๋ยวอุ้มวางกลางเสือให้ดูชมทั้งตัวเพราะขาดน้ำนานแล้วมันจะตายครับเอาแต่วันนี้บอกว่าเลยนะเห็นพี่น้องบ้านนี้มายืนดูงูกันเยอะผมไม่ปล่อยตัวเดียวนะพี่มันจะไม่สนุกเนาะขอโชว์2ชุดรวดเอาคุณอาพร้อมหรือยังพร้อมแล้วเอางูใหญ่มาเลย
ติดแอร์ นี่ก็โซนติดแอร์ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ โซนในส่วนของที่เป็นห้าง นะครับ ไม่มีอะไรออกมาก็ เป็น ศูนย์อาหาร นะครับ เล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก อันนี้ ก็เดินหาอะไร เดินดูอะไรที่มันน่าสนใจ ก็หมดละโซนข้างใน ก็ออกมา ร้อนเหมือนเดิม มาเย็นละมันอาจจะไม่ค่อยมีอะไรแล้วนะครับ แต่ก็เดี๋ยว ก็คือ พาให้ไปดูแหละว่ามันมีอะไร ตอนนี้ก็มีส่วน ของกินนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่ามัน น้อยๆนะครับ ประดับยนต์ ผมก็ ลองสังเกตละคือประดับยนต์นะครับ ก็ สรุป ก็ตามที่เห็นนะครับ สรุปตามที่เห็นนะครับก็ <coughs> ตลาดนัดสนามหลวง2หรือตลาดนัดธนบุรีนี่เองครับ อยู่ตรงเส้น พุทธมณฑลสาย4นะครับ ก็ เป็นหนึ่งตลาดที่น่าดูของเหมือนกัน อ่ะแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับตลาดนัด สนามหลวง2หรือตลาดนัดธนบุรีนะครับ ก็ ใครอยากมาก็มานะครับ ของก็มีหลากหลายนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะเท่าตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับ แต่มันก็ใกล้ไงสำหรับคนที่อยู่ฝั่งธนอ่ะ มันก็ใกล้อะครับ อย่างผมเนี่ยใกล้เลยวิ่งรถประมาณ20 นาที ถึง จากบ้าน ก็เลยมาตลาดอันนี้สะดวกกว่า นะครับ ก็ไปละ ก็ให้ดูเป็นไกด์ไลน์แล้วกัน ไปแล้วนะครับ